อ๋อให้มันนำเทน้ำหนักมาด้านนี้มัน
อ๋อ
ใช่ kickflip ใช่ไหมครับ
จะได้หมุน
แล้วก็เตะไปทางด้านซ้ายนะ
ครับ อืม
แต่ kickflip มันก็จะมี heelflip ด้วยครับ heelflip ก็จะต้องเตะด้านนี้ แต่ถ้าเกิด
อ่า
ใช้ส้นเท้าเตะ
จะต่อไปก่อน kickflip ก่อน
ครับ
โอ้โห
อ่ะเต๋าสอน
อ่า heel flip
ก็หมุนอีกด้านหนึ่ง
heelflip แล้วกัน พี่เต๋าสอนอีกด้านหนึ่ง
ใช่
สวนไปเฉยๆฮะเหมือนกันนะสวน
ระหว่างการหมุนกับอันนี้กับหมุนกับอันนี้
แต่ยากกันฮะ
ก็คล้ายๆคือเหมือนกันอะแต่
เออ
อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคน
ว่าไซส์โป้งกับไซส์ก้อย
ครับผมเสร็จแล้วก็คือเราก็ไปติดล้อก็จบแล้วฮะ
ใช่
ใช่ครับแค่นั้นเองครับแล้วก็
เรียบร้อยครับ
set up เสร็จแล้ว
แล้วล้อนี่มีประกี่ประเภทอะไรยังไงไหมฮะเอามาจากไหนครับ
ก็ล้อก็มีขนาดครับ
ครับ
เป็นเล็กไปถึงใหญ่ก็ street ก็จะมีเล็กสุดน่าจะสี่สิบแปดมั้งไปถึงห้าใช่ครับมิล
มิน ครับผม
มันมีใหญ่เลยถ้าเป็นแบบหกสิบอะไรก็มีครับ
ครับผม
ล้อมันแบบเดียวกับโรลเลอร์เบลดป่ะครับ
มิลแต่ว่า
อืมไม่ใช่
ไม่เหมือนกัน
คนละแบบครับตัวนี้เป็นยูริเทนนะฮะ
ใช่
ยูรีเทนทำจากยูรีเทน
ใช่
ทำจากยูริเทนครับ
อืม
ความแข็งของแต่ละยี่ห้อก็จะไม่เท่ากัน
ต่างกันอีก
ก็เป็นเพื่อใช้เล่นอันนี้โดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แข็งจะดีหรือแข็งไม่ดีหรือแล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนถนัด
ชอบ
อ๋อ
ก็เหมือน
ล้อนี่ก็เปลี่ยนได้ใช่ไหมครับต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนได้หมดครับแบลงแบริ่ง
ครับผม
แบริ่งคือ
ลูกปืนที่อยู่ด้านในล้อ
ไอ้ข้างใน
ครับผมอ๋องี้งี้ก็มีแต่งสเก็ตบอร์ดกันเนี่ยฮะมีอุปกรณ์
อ๋อ
มันก็
เสริมอะไรไหมฮะ
ไม่เชิงนะ
ผมว่าสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นแบบจริงๆก็อาจจะมีแต่ง
หรอ
ครับ
ให้มันสวยๆใช่ไหมฮะ
แต่งคือแต่งให้มันสวยขึ้นเฉยๆ ใช่ แบบว่ามีสีหน่อย แบบว่าล้อสีนี้นะลูกปืนสีนี้น็อตสีนี้
อ๋อครับผม
แต่ถ้าจะให้แต่งแล้วมันมันเอ่อ
เล่นใช้ได้เล่น วิ่งเร็ว
คุณภาพ
ดี
ขึ้น
ดีขึ้นอย่างนี้ก็จะจะไม่มีครับ
ขึ้น
มันจะมีมาตรฐานเท่าๆกันอยู่แล้ว
ครับผม อืม
สำหรับสเก็ตบอร์ดนั้นเกิดขึ้นในช่วงทศวรรษที่ สี่สิบ ถึง ห้าสิบ ครับ โดยสันนิษฐานกันว่าเป็นการประยุกต์มาจากรถ soapbox และอีกข้อสันนิษฐานหนึ่งก็คือประยุกต์มาจากโรลเลอร์สเกตนั่นเองครับ กีฬาสเก็ตบอร์ดถือได้ว่าเป็นกีฬาที่ชาวอเมริกันให้ความนิยมกันเป็นอย่างมากครับ โดยเริ่มขึ้นในแถบของแคลิฟอร์เนีย เพราะนักเล่นเซิร์ฟส่วนใหญ่ได้ลองใช้ถนนที่เป็นลอนมาเล่นแทนคลื่นในทะเลในช่วงเวลาที่ทะเลไม่มีคลื่นนั่นเองครับ ซึ่งในอดีตนั้นสเก็ตบอร์ดก็ถือว่าเป็นกีฬาใต้ดินเพราะไม่อนุญาตให้เล่นในสถานที่ต่างๆ แต่ปัจจุบันนี้กีฬาสเก็ตบอร์ดนับได้ว่าเป็นกีฬาที่มีอุตสาหกรรมอย่างกว้างขวางและมากมายทีเดียวครับ เคยไปเล่นแล้วโดนไล่บ้างไหมครับ ยามมาไล่รปภมาไล่
เออ สเก็ตบอร์ดเงี้ยเดินลากเข้าไปอย่างเงี้ย
ประจำครับ ประจำครับเพราะว่ากีฬานี้มันคนเขาจะดูว่ามันแบบเป็นเด็กไม่ค่อยดีครับ
อ๋อ
อืม
ครับแต่ว่ามันก็ไม่เกี่ยวหรอกครับจริงๆแล้ว
แล้ว อย่างนี้จะอธิบายเขายังไงครับ
อยากจะให้มองว่าจริงๆแล้วทุกกีฬามันก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีอะครับครับ
ครับ
ต้องใส่นี่ก่อน
มันมันมาอยู่ที่คนมากกว่าครับ
วงแหวนครับผม
ใส่นี่ไง
จะพอโทษว่าสเก็ตบอร์ดไม่ดีไม่ได้
อ๋อ
ครับผม พัฒนาการของมันจากที่เราเล่นเด็กๆกับตอนนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ
ของเปลี่ยนแปลงเยอะมากครับ
ยังไงครับ
ก็ด้วยวัฒนธรรมของสเก็ตบอร์ดด้วยนะครับมันก็เติบโตมาเป็นวัฒนธรรมใหม่นะแล้วมันก็เรียนรู้เติบโตมาจน
ครับ
จนแบบว่าเป็นตัวของตัวเองเต็มที่แล้วอะผมว่าตอนนี้แล้วก็เด็กสเก็ตส่วนใหญ่รู้แล้วว่าสเก็ตบอร์ดคืออะไรอะไรเงี้ย
ครับผม
ว่าต้องเล่นแบบไหน ใช้ชีวิตยังไงดีขึ้นเยอะมากเลยครับแล้วก็เป็นธุรกิจได้ด้วยเป็นอาชีพได้ด้วย
อืม ครับผม ท่าอะไร
ก็มีท่า basic ครับอีกสองท่าครับก็เราจะเรียกท่าร้อยแปดสิบ
ครับ ครับ
frontside กับร้อยแปดสิบ backside ครับ
เราไปคือหมุน
หมุนไปทางด้านขวาและหมุนไปทางด้านซ้ายครับ
อ๋อครับ
frontside เราก็เบี่ยงตัวไปทางด้าน front
อืม
อะไรประมาณนี้ครับ
ก็คือร้อยแปดสิบองศา
Backside ก็
ไปด้านเดียว
ไปด้านหลัง
back และ front นะครับ
อืม ครับผม
ถ้าเกิด
เวลาเราดูเหมือนมันบอร์ดมันติดไปกับเท้าเลยนะ
ใช่จะไปกับเท้าเลย
ใช่ครับ basic ก็จะหมดตรงแค่นี้ครับแล้วก็อยู่ที่ว่า
ครับผมพลิกแพลง
เราจะไปผสมผสานยังไงไปเล่นกับอุปกรณ์ยังไง
ครับ
ว้าว
แล้วคิดว่าสิ่งที่เราได้จากสเก็ตบอร์ดคืออะไรครับ
ทั้งชีวิตผมนะ
ครับผมของของผม
<laughs> ได้งานได้เพื่อนได้ ประสบการณ์ทุกอย่างในชีวิตจากสเก็ตบอร์ด
มีเพื่อนรอบโลกเยอะไหมครับ
สำหรับผมมีมีเยอะนะ
มีเยอะใช่ไหม
เพราะว่า
ชาวต่างชาติที่เล่นสเก็ตบอร์ดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็พวกโปรที่เราเคยดูในวิดีโอในหนังสือ magazine สมัยเด็กๆอะไรเงี้ย
ครับผม
ครับ
แล้วทุกวันนี้เราก็ได้เจอเขาพูดคุยเขาเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
อ๋อเหรอฮะ แล้วงี้จะคิดจะทำไปให้ถึงจุดเป้าหมายชีวิตของการเล่นสเก็ตบอร์ดนี่คืออะไรครับ
อืม
ผมก็อยากจะเป็นสเก็ตอาชีพได้จริงๆแบบพี่เต๋าเขานะเพราะช่วงนี้ผมก็แบบทำได้แค่แข่งอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับ
ครับผม ครับผมครับ
แสดงว่าในบ้านเราการนิยมสเก็ตบอร์ดนี่นิยมมากสิครับ มันถึงสามารถเป็นอาชีพได้ถึงขนาดนี้
ครับผม
ก็เราพวกผมนะครับ ทำกันตั้งใจทำอ่ะเราก็พยายามที่จะให้ได้เหมือนเหมือนฝรั่งเขา ก็พยายามมันอาจจะไม่ได้ทำเงินมากมายนะครับอย่างผมก็ไม่ได้ว่าเงินเดือนเยอะหรือว่าอะไรอย่างนี้ทุกวันนี้ก็
ครับ
happy มีความสุขมาก
ครับผม
ผมว่าผมอยู่อยู่บนเป้าหมายชีวิตผมแล้ว
ประโยชน์ของการเล่นสเก็ตบอร์ดก็ได้ออกกำลังกายอะครับ ได้เพื่อนใหม่ใหม่ครับ
ได้ความอดทนครับ ความพยายามครับ
เราเล่นกีฬาของเราใครจะมองไงก็เรื่องของเขาไป
อยากให้เขารู้ว่าแบบสเก็ตมันไม่ได้เลวร้ายสเก็ตเขาก็ไปแข่งระดับโลกได้
เป็นตัวของตัวเองและเป็นในแบบที่คุณอยากจะเป็น โรเบิร์ต หลุยส์ สตีเวนสัน
เสร็จแล้วครับห้าร้อยบาทครับ
เรียบร้อย
โอ้แพงไปไหมครับ
ถูกไปไหม <laughs>
งั้นผมขอเลยได้ไหมครับ นี่ได้จากโปรเมืองไทยเลยนะ
ได้ครับ
เขากัดฟันนะเขา
เนี่ย
ได้ครับได้ผมรักนะเนี่ย
กัดฟันเล็กๆนะ ครับผม
ได้
ผมให้คนเดียวงั้นผมเอาอัน
ผมขอนะ
ครับผม
นี้แล้วกันนะ
ได้ครับ
ผมไม่เอาล้อก็ได้ฮะเอาเล่นอ่างน้ำ
เอาเอาไปทำอะไรเนี่ย งั้นผมลองท่าหนึ่งก่อน
<laughs> ไปนะฮะ <laughs> นี่ได้ของแล้วไปเลยขอบคุณแล้วก่อน
แฮปแฮป
เฮ้ยขอบคุณมากครับที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะครับผม
ขอบคุณนะครับพี่ป๋าสวัสดี
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สเก็ตบอร์ดงานศิลปะอะไรเงี้ยเหมือนคนเหมือนเป็นศิลปินอะเพราะว่ามันไม่มีกรอบ
มองว่ามันเป็นที่ปลดปล่อย ความเป็นตัวตนของผมครับ สิ่งที่ผมมีความสุขที่สุดในชีวิตเลยก็รองจากพ่อแม่ก็เป็นสเก็ตบอร์ดแล้ว
โอ้ เริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้วเป็นไงบ้างฮะ
อ่ะ ผมชอบครับผมชอบไอเดียที่แบบว่าอย่ามาโทษว่าจริงๆมันเพราะสเก็ตบอร์ดไม่ดีแล้วมันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลมากกว่าคือเขาถ้าเขาเล่นแล้วตั้งใจทำมันเนี่ยมันสามารถหารายได้และเขารักกับสิ่งที่ทำก็ผมว่าโอเคนะ
ผมดูเป็นกีฬาที่ต้องใช้ความสามารถในความพยายามฝึกฝนเหมือนกันนะไม่ใช่เล่นง่ายๆเพราะฉะนั้นสเก็ตบอร์ดก็เป็นหนึ่งอย่างครับซึ่งปัจจุบันก็กลายเป็นกีฬาแล้วอืมก็อย่าไป
ครับ ครับผมใช่ฮะ ใช่ฮะ ใช่
anti คนเล่นสเก็ตบอร์ดนะฮะอีกอย่างมันก็ทำให้เวลาว่างเป็นประโยชน์ได้ด้วย
ครับผม ครับผมแต่ตอนเนี้ยมืดแล้ว
จะไปไหนอ่ะ
ครับผมหมดเวลาแล้วฮะ
เจอกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้าครับทุกวันอาทิตย์สี่ทุ่มห้านาทีทางทีวีไทยอย่างนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
<laughs> ครับผม สวัสดีครับ โอ้ ไอไร้สาระ <laughs>
หนึ่งสองสาม
แต่ถามว่าพวกนี้ทำ Photoshop ได้ไหมล่ะ ก็ง่ายๆ
มันขึ้นอยู่กับคุณสนุก
สนุกกับตรงไหน
ทำอะไรอ่ะ
อ่าเนี่ย